สวัสดีทุกๆคนตอนนี้เราจะมัน ว่างเหลือเกินไอ้โควิดเนี่ยแหละโรคระบาดโรคถูกแต่ทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะมานึ่งข้าวเหนียวกันกันเนาะ อันแรกก็ เทน้ำที่ที่นั่นเลยใส่ไปเลย ให้มันเป็นที่รองนะ นี่เราก็ จะมานึ่งข้าวเหนียวกัน หาผ้าอะไรรองนี่นะ ก่อนนะ ผ้ารองก่อนแล้วก็จะใช้ผ้าขาวบางเนาะ รองก้นหน่อย กันเปียกน้ำเนาะ นี่สูตรโบราณ แล้วเราก็ ใส่ข้าวเหนียว เราใส่ข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็ นึ่งเดี๋ยวดู สักยี่สิบนาทีน่าจะได้นะ มือใหม่มือใหม่ หอมนะข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวอีสานหอม นั่นเสร็จเราก็อันนี้ฝาครอบ เดี๋ยวเราก็จะตั้งเตาก่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมกะทิ อันนี้เราก็จะเตรียมกระมังนะเนาะ เตรียมกระมังละเราจะไว้นี่กัน เดี๋ยวเราไปเคี่ยวนั่นกะทิก่อนตั้งไฟสักนิดนึงกันบูดเนาะ นี่กะทิที่เราเตรียมมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปรุง ใส่น้ำตาลนิดนึง เราก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลสองช้อนไม่ต้องหวานมากเพราะมะม่วงหวานอยู่แล้วเนาะ สูตรไทยสูตรมัน ตัดด้วยเกลือนิดนึง เราก็ชิมได้ว่ารสชาติแค่ไหนเนาะ ตามใจชอบชอบหวานชอบเค็ม หวานปลาแรมปลาแรมหรือหวานมาก กะทิเขาอร่อยมากกะทิสดค่ะ ที่หวาน ดอกเกลือนิดนึง โอเคแค่นี้ก็เสร็จ หวานกะทิอยู่แล้วกะทิสดค่ะ ซื้อร้านเพื่อนเนาะ นี่เราก็ เดี๋ยวเราก็ไปตั้งไฟกันเนาะ เสร็จแล้วนะ น่าทานไหม นี่เราก็ลังคนกะทินะ รอพร้อมกะทิ เคี่ยว ให้พอเดือดเนาะเดี๋ยวเราก็จะมา เอาข้าวเหนียวสุกแล้วก็มาใส่หม้อ ใส่แล้วก็เทนี่ไป ข้าวเหนียวคนแล้วก็ปิดฝาเนาะ ทิ้ง อันนี้เราเตรียมกะทิเสร็จแล้วเนาะรอข้าวเหนียวอย่างเดียวเดี๋ยวข้าวเหนียวสุกนะเนี่ยเราสูตรโบราณโบราณสูตรแม่คุณแม่สอนมา <laughs> น่าจะเกือบ สี่สิบปียังไม่เคยทำกิน <laughs> เดี๋ยวจะลองกันนะวันนี้ว่าจะอร่อยแค่ไหนเนาะ ไม่ลองไม่รู้นะคะ อยู่ว่างๆอยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไร เข้าไร่ก็ร้อนเข้าเช้าก็เย็นอันนี้เก็บมะม่วงมาบ่มแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราก็ ข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็เราจะมูนกันเนาะเดี๋ยวจะมาดูกันตอนจบว่าเป็นยังไง หน้าตาจะเป็นเช่นไร อันนี้ข้าวเหนียวสุกแล้วนะคะ เราก็เทเลย โอ้ย ใช้มาหลายปีบุปี อันนี้เราก็เทข้าวเหนียวใส่แล้ว แล้วก็เอา
กดถ่ายยัง ไม่ได้กดถ่าย
ข้าวเหนียวน้อยไปหน่อยครึ่งโล ก็ลองก่อนเดี๋ยวอร่อยเขาทำใหม่ นี่น้ำกะทินะ น้ำกะทิแล้วก็ใส่ไปเลยลองก่อน ให้ท่วมเลยคน ให้มันเข้าเนื้อแล้วเราก็ปิดฝาไว้ก่อน ใส่หมดเลยรสชาติ เดี๋ยวลอง แซ่บ นี่นะคะ ไม่ต้องซื้อต้องหาออกไปไหนไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไว้สัก ครึ่งชั่วโมง โอ้ยมันย่องเลย กะทิเจ้านี้อร่อยมากค่ะกะทิเพื่อนเปิดที่ตลาดสำรอง หวานกะทิเขาหวานหวาน โลก็ไม่แพงนะเจ็ดสิบบาทเอง เพื่อนกันลูกค้า อันนี้เราก็ ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงเรามาดูกันใหม่ให้มันที่ น้ำมัน อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ มูนเสร็จแล้วนะคะเนี่ย เม็ดเรียงสวยเลย แล้วสำเร็จเสร็จสิ้นในการ มูนข้าวเหนียวเองค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ